เอาเรากลับบ้านดีกว่าว่าแต่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ย creeper มันเนียนกับยากเลยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย creeper เนี่ยเฮ้ยเป็น creeper แบบใดเฮ้ยเดี๋ยวเออเออหมัดเปล่าเลยเฮ้ยพอมันเนียนอย่างเงี้ยน่ากลัวเลยเนี่ยเดี๋ยวมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นวะเนี่ย creeper เปลี่ยนสีได้เหรอกิ้งก่าปะเนี่ยไม่น่าใช่ฮะแต่ช่างเถอะพอแต่เฮ้ยไปชมกันนะ <laughs> เขายังลงเหมืองกันตัวเองเราลงเหมืองอ่ะเอ้ยเราเหมืองเหมือนกันเลยเฮ้ยลงเหมืองเหมือนกันเกิดอะไรขึ้นเหรอฮะเอ่อคือว่าตอนนี้ห้ามลงเหมืองนะฮะทำไมอ่ะเจ้านี่คือว่าเออมันมี creeper ล่องหนใช่ไหมอ่ะเออคงใช่ฮะ creeper ล่องหนเหรอหมายถึงไอ้ creeper ตัวเมื่อกี้เหรอตอนตอนไหนอะฮะคือแบบว่ามันรู้สึกว่าแบบว่าเปลี่ยนแปลงตามบล็อกที่มันยืนได้นะอ๋อใช่ฮะผมนั่นตัวนั้นฮะโอ้โหว่าอะไรไงเฮ้ยทำไงดีทำไงดีเราจะรู้เหรอมันล่องหนเหรอนั่นแหละมันน่ากลัวมากเพื่อนเราอยากลงเหมืองเราอยากลงเหมืองมากๆเลยเพื่อนนะเออรู้นะมิกกี้ลงเหมือนกันเราก็อยากลงเพื่อนไปขุดแร่เพื่อนโอ้โดนแย่เซ็งเลยโอ้เซ็งเลยเหรอมันได้กันดิแล้วไงยันนี่อ่าคือถ้างั้นเราระวังตัวเองให้มากๆนะฮะไปเป็นกลุ่มนะฮะไปเป็นกลุ่มมาพวกเราสามคนนบหมีมิกกี้ป่ะพวกเราหมู่เฮาไปเด็ด let's go เอาจริงดิไปเหรอ เออเอาจริงดิโอ้โหให้มันได้อย่างงี้ดิ อ่าเจ้านายจะไม่ลงเหรอฮะก็คงลงแหละอุตส่าห์ได้ขุดสุเทพมาเอาละโอ้โหดูดิพร้อมทุกอย่างพร้อมทุกอย่างพร้อมไฟมากๆเลยอ่านั่นแหละแต่ต้องระวังตัวเนาะ creeper นั่นโหดเนี่ยจะนายคลิประวัง creeper ในเหมืองแรกนะฮะอ่าจะพยายามมาตอนนี้นะอ่าดูแลตัวเองด้วยนะฮะทั้งเอออาหารแล้วก็เรื่องของไฟฮะอ่าแต่นี่เลยเลย ระวังตัวอีกเลยโอเคมาอืม มาเลยว่าโอเคอะไรก็ต้องที่ของกินนะของกินอะไรฮะไม่แบ่งลุงเลยไม่แบ่งลุงผมต้องกินลุงเหมืองลุงโอ้ลุงจะแบ่งลุงโถเอ้ย มันจะเป็นนะลุงถ้ามีตั๋วผมเจ้าผมจะให้เลยเอาละทีนี้ เราจะเตรียมตัวแบบนึงก่อนให้กับตัวเหมืองครั้งนี้ ในเพียงพอมั้งขนมปังครั้งนี้ ต้องพอนะไม่พอไม่รู้ไงแล้วโอเคเดี๋ยวมันโตไวอยู่โอเคเอาละ ฮึบมีไม้ไหมลุงไม่มีอะโอ้โห งงเยอะเลยลุงโอ้โหแย่มาก <laughs> อะไรวะ <laughs> เออไม่ต้องอะไรวะยงโอเคมามาหามือดีกว่าโอเคเราลองตัวมากขึ้นอืม ลองตัวได้ฮะโอเคเราจะนี่อ่าโอเค นี่เหมือนด้วยเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยผ่านละผ่านตาผ่านละผ่านตาไปได้ไง โอ้โห ดีนะไม่หมัดมา มีหมัดเราเหลืออยู่เฮ้ยตรงนี้มีเมืองเมืองเยอะมากโอเคขอตัดมานะฮึบกฎแรกในการชีวิตรอดคือต้องมีไม้โอเคไม้เยอะๆเลยขอสัก สองท่อนนะเออเอาไว้ไปลงแล้วก็เนี่ยเอิบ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 มาขอแบบเบิ่มเบิ่ม เอิบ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  ขอแล้วเอาท็อตสักหน่อยแล้วกันไม่ต้องใช้เยอะคิดว่าจะลงไปเดือกลับน่ากลัวมาก creeper อ่าโอเคเดี๋ยวถ้าจะถ่ายกันเข้าว่ากันเฮ้ยปุ๊บ ฮึบฮึบฮึบโอเคมา ฮึบปลุกเลยมาเหมืองดีโหว้าวไม่ใช่เพชรนะ <laughs> คนมองชอบเป็นเพชรมันไม่ใช่เพชรอืมสวยอืม โอเค เอาละเอาละไหนไหนไหนมีแร่ขุดไหมมือตื้อเลยหินนี้ไม่มีถ่านให้โอ้โหขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่เจอถ่านเลยครับ โอเคไม่เจอถ่านเลยครับผม ถ่านทันไหมโอเคเริ่มหิวแล้ว ขับทางชีวิตเอ้ยตรงนี้เรวีนี่หว่าใช่ป่ะโอ้จริงด้วย นี่ถ่านให้ผมไหมไม่มีมันไม่ใช่เลวีมันคือขนาดเล็กนิดนึง เดี๋ยวเลวีจริงวะ ของแท้เปล่าของแท้ป่ะพี่ มันไม่ใช่ของแท้โอ้แย่เลยอ่างั้นลงเหมือนที่เดิมไหมเอ้ยตอนนี้ไม่ป่ะเดี๋ยวตรงนั้นไม่น้ำหึ ไม่น้ำเลยโอ้แย่เลยอ่าสักที่นึงว่าเดี๋ยวขุดลงไปน่าจะเจอแหละ ลงไปเลยจ้าแต่ว่า <laughs> เขาถ่านไม่ได้เหรอถ่านน้อย เอออึบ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  ถ่านน้อย ไม่มีถ่านผมไม่มีถ่านมือตื้อ แย่ละหรือว่าผมต้องใช้วิธีดั้งเดิมก็คือเอามาทำนี่เลย <laughs> วิธีดั้งเดิม เอาไป charcoal แล้วก็นี่เลยเราต้องประหยัดหน่อยโอเคสักก้อนหนึ่งพอ โอเค ก้อนเดียวพอก้อนเดียวพอได้พอเฮ้ยปุ๊บปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยครับผิดอีกโอเคมาทีนี้ฮึบแล้วก็ทำการมาทำเป็นขวานยาว เอ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคทีนี้จะใช้ง่ายหน่อย ขุดเลยนี่แน่เฮ้ยโอ้โหมือลั่นโทษโทษ อ่าทีนี้ก็พร้อมลงเหมืองแล้วล่ะได้เยี่ยมเลยทีนี้เราจะทานอะไรจะทานอะไร มือยังเลยโอ้โอ้โอ้ไม่ใช่เพชร <laughs> เดี๋ยวมองเป็นเพชรอีกอืม โอ้สุดยอดสุดยอด อ่ะเจอเฮ้ยโอ้นี่ทานสวยนี่ทานว้าวเฮ้ยดอกเพชรเหรอเจ๋ง ได้อย่างนี้ดิโอ้โหคุณเห็นไหมโอกาสที่มีถ่านจะมีเพชรอยู่บอกเลยไม่มีจริงเออเนี่ยคุณได้จริงด้วยเอาละทีนี้ก็เดี๋ยวละสว่างสวายแล้ว โอเค แต่เดียวคือเราขาดไม้ เอาล่ะไหนซิมันจะมีอะไรรออยู่ <laughs> โคไม่มี creeper หน้าตามันหินแบบว่าตามอยู่นะ หวังว่านะ อ่ะลงมาแล้วมาแล้วอู้ขอไปเจอเพชรหน่อยจ้าเพชรจ๋าที่มาแล้วอ่าอุ้ยมีอะไรเนี่ยเฮ้ยเหมืองแร่เหรอเดี๋ยวโอ้นั่นอะไรเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย creeper หินเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว creeper หินนะ creeper หินนะ creeper หินนะโอ้โหอะไรเนี่ยฮะเยอะจังเลยฮะเยอะจังเลยฮะ ชอบมายุ่งอะไรเอ๊ะยุ่งอะไรกับชาวบ้านเนี่ยเขายุ่งทำไมอ้าวมีนี่ด้วยว่ากล่อง <gasps> what อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดมาไม่เคยฟังขวัญขึ้น เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจออะไรเนี่ย โอ้โหเสียงยังเยอะเลยโอ้โห โอ้โหเฮ้ยเพชรจริงนะไม่ใช่เพชรจริงอะไรนะ อะไรไม่รู้โอ้แต่อะไรอ่ะพี่เนี่ยน่ากลัวหรือมันจะเฝ้า ไว้จำนวนมากวะเฮ้ย โอ้โหแล้วไงจำนวนมากของแท้เลย เฮ้ย เอ้ยนี่นี่สู้อ่ะสู้สู้อ่ะฮะ ไหนลองสิเอาโอ้โหอะไรอือฮึฮึอือฮึฮึ มันได้ฮะ ไหนลองขุดดิจริงเปล่า ฮึบโอ้ของแท้ของแท้ว่ะโอเคของแท้คืออ๋อ อ๋อนี่ไม่เนี่ยมือเหมืองเหรอว้าวโอ้โห เหมืองแค่นี้โอ้โหเมืองใหญ่ด้วย ใหญ่ซะด้วยหืมจังหวะนี้ท็อปหมดตัว พูดมันดักหมดตัวเลยมองไม่เห็น ฮึบมองไม่เห็นทางนั้นนะโอเค มา ทีนี้โอ้แล้วมีอะไรน่าสนใจอ่ะเอ้ยขุดได้ไหมอ่ะขุดไม่ได้อีกโอ้เพชรแท้โอ้ เอาละเราลองพิสูจน์ว่ามีแค่ไหนอยู่เอาล่ะดูดีกว่าโอ้ไม่มีอะไรทั้งนั้นว่ะโอ้ไม่มีก็บ้าแล้วโอ้ มันเนียนมากนะนี่โอ้ อย่านะ คือว่าขอร้อง โอ้โหน่ากลัว โอ้ โอ้โห มันเปลี่ยนสีให้มาดูดิโอ้โหดิ เปลี่ยนสี อย่าบึ้มนะขอร้องพีซเพชรนี่สำคัญอยู่ ชีวิตตัวเองก่อนเลยว่าไงดีตอนนี้โอ้โห ทุบอีกทีหน่อยโอเคแล้วอยู่ อยู่อยู่ โอ้นี่มันน่ากลัวมากเลยดูดิถึงไม่เป็นโดมเพชรแต่ว่าไม่มีโอ้โหโอ้โห creeper เออ เออเออเออเข้ามาเข้ามา เออเข้ามาโอ้ยบึ้มดิบึ้มดิเอ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาบึ้มดิเอาบึ้มดิโอ้สวย สวยบึ้มดิบึ้มบึ้มโอ้ไม่ไม่บึ้มมา โอ้โหยาวไงดีเราต้องไงสิ่งนี้ครับจ่าฮึบ โอเคมันนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีทางนี่ว่ามีทางยังมีทางอยู่แต่ไม้มาแล้วโอ้โหแย่เลยพอจะทำโล่หินก็ไปเถอะโอ้ โอ้ โอ้ แต่ยังพอมีอยู่หนทางอยู่สักครู่ หนทางนั้นยังพอมีอยู่ แป๊บนึง พอมีอยู่อยู่อยู่ อ่าโล่เพชรทำไงเอ่ยเนี่ยโล่เพชรฮึบโล่เพชรเอาไง โล่เพชรโล่เพชรโล่เพชร ทำไงวะโล่เพชรหาไม่เป็นเว้ยอ่าโล่เพชรนี่ไงใช้โล่เพชรได้อยู่อ๋อต้องเอ่ออ๋อนี่ไง เอาไปโล่นี้ต้องใช้ไม้โอเค โอบอย่างนี้ ได้ไหมพีซฮึบ มาแล้วก็เพชรเราไม่เลย ฮึบ ใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะ ต้องใช่ดิอ๋อนี่ไงเรียบร้อยโล่เพชรแล้วโอเคเอาล่ะพร้อมหนึ่งสองสาม เออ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 จะโอ้โหเอ้ยเอ้ยโอ้ยกันได้อยู่โอ้จะโอ้มาดิโอ้โห โอ้ โอ้โอ้ยมีอืม มีเลยนะฮะถามจริงฮะมีอีกทำไมฉอหัวเลยเฮ้ยหมดสักทีโอ้โห ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีเพชรอยู่ที่นี่ เฮ้ย ไอ creeper มัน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 เนี่ยมันเนียนจริงๆนะมองไม่เห็นเลย โอ้โหสมแล้วเหมือนเฮ้ยคุณพลาดด้วยว่าเฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวกองครับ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 ไหนเฮ้ยกองครับนี่โอเคมันสำคัญมากเรามากถ้ามีแล้วก็เราจะเราจะซิ่งไงแก เฮ้ยอย่าเดี๋ยวดิอย่าอย่างงี้เฮ้ยอย่าทำงี้ผมไม่เอาโอเคดีๆมากดีๆดี เอาละทีนี้ทุกคนมาได้ดีกว่าก่อนจะขึ้นไป ตามมาแล้วเราต้องขุดให้ที่เราขุดได้ โอเคมาเฮ้ยไม่ต้องดีแล้วขุดปากเลย แม่ถ้ามีความสุขเหลือเกินเอาล่ะทีนี้ก็ทำเป็นบล็อกเลยง่ายดีจะได้ว่าขนง่ายตัดสุกเรียบนี่ไงโหสุดยอดสุดยอดอืมสุดยอดยิ่งยอดสุดยอดท่านกระเทียมเทียมตัวไปเยี่ยมเทียมเทียมเทียวโอ้โห ขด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 เฮ้ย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  เยอะเยอะ เยอะมากเยอะมาก โอเคเอาล่ะบล็อกเพชรทึบแล้วมาทางนี้ก็โอ้โหปะพอละเดี๋ยวขึ้นดีกว่าโอ้โหสุดแล้วมันดีเลยผมว่าไอ้พวกนุกไม่เจอ creeper ล่องหนแบบบ้านดักระเบิดตูดนะเออคงไม่เหมือนมั้ง อะไรทีนี้เรา จะกลับไปเนี่ยฮึบอึบอึบอึบโอ้ยแสงสว่างโอเคกลับมาแล้วครับโอ้ย นึกว่าจะไม่รอดแล้วอีก <laughs> นึกว่าจะแบบว่ากลับไปอยู่แบบลงศพนะสิเอ้ยยังอยู่ยังอยู่โอเคขึ้นแล้วฮึบเอ้ยนี่โรงเรียนเกที่เราบอกด้วยว่าอ้าวของนี่มีด้วยว่าโอเคเอาละกลับมามีความสุขไง ตอนนี้ อ่าได้ได้ฮะเป็นไงบ้างฮะเออ เออมันน่ากลัวมากนะนี่ทำไม creeper สิ creeper น่ากลัวเลยอ่าปกติผมก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ เหรอโถเอ้ยมันน่าอย่างนี้ดิ แต่นายรู้ไหมฮะว่าไงเหรอที่หลังภูเขามีคลิปเออ อะไรนะคลิปอะไรนะอ๋อเปล่าเปล่าฮะที่หลังทองมีไอ้ที่หลังภูเขามีทองฮะมีทองด้วยเหรออย่างนี้ต้องด้วยความที่เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบทุกอย่างแล้วงั้นเราจะเอามาให้ได้มา let's go ไปเลยจะไปต่อฮะนะฮะไปต่อซี่รออะไรอ่ะเขาทางไหนนะนี่อ๋อ ทางหลังภูเขานี่ฮะเยี่ยมเลยเอาล่ะพวกแก เฮ้ยไม่ใช่พวกแกพวกทองเอ๋ยเอาล่ะเอาล่ะขึ้นบันได ปื๊ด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 โอ้โหเร็วเอาล่ะตรงไหนวะไหนซิขอลองดูเชิงก่อน ภูเขาภูเขาภูเขา โอ้ภูเขา ภูเขาทางไหนนะ น่าจะทางนู้นเอ้ย ทางนี้นะหากโอ้ยเอาล่ะเดี๋ยวขอตัดไม้ก่อนแป๊บนึงมันจะเป็นมากสำหรับผมโอ้ย เจอ creeper อย่างงี้น่ากลัวหรือว่าเจอ creeper ทองคำวะนี่ตอนนี้โอ้ creeper มันมันคงไม่ใช่มั้งแล้วก็คงแบบ ถ้ามีนะจะทำให้เราท้องหมดเลยหิวขนาดทองบอกให้กินอิ่มนานด้วยเออ <laughs> ขนาดคนรวยเออ อ่าทีนี้มาดูตรงนั้นจะมีอะไรรออยู่ ภูเขา ภูเขาทองคำเหรอนึกว่าซอสซอสภูเขา โอเคเลยสิจะมีอะไรรออยู่มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหจริงด้วยโอ้ยมันเป็นสีด้วยโอ้โหเฮ้ยเป็นสีด้วยเป็นสีอะเป็นสี what the hell โอ้โห ถือโล่ให้ไวจังหวะนี้ มันไม่ใช่เรื่องตกแล้วเอ้ย โอ้ยอุ้ย เข้ามา เออพวกแกมีโล่สุดแข็งแกร่งนี้กลัวเข้ามาเข้ามาเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ยโอเคสวยรอเยอะเข้ามาเข้ามาแบบนี้ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยโล่โล่กันโอ้ยเป็นไงเป็นไงโหพวกแกมันกระจอกเลยอืมเป็นไงเป็นไงโล่กันอืมเป็นไงโอ้ยมันกับตายโอ้โห หายไม่ทันเอาละพวกนี้พวกแกก็ไปอืมพวกแกก็ไปขนาดแล้วไปขนาดแล้วเอ้ยโอ้ยสวยโอ้เกือบตายเออมีเหรอพวกแกมันเนียนแน่ฮะเดี๋ยวเราลองขึ้นบอกไม้ดิ ไฮโย what's up guy บอกไม้ดิเฮ้ยไกลไม้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ของแท้ของแท้เดี๋ยวนะอย่างนี้ไหมไม่ได้ไม่มีบล็อกอยู่แล้ว อ่าบล็อกดิน ดินงี้คือป่ะ come on go ก็ฮีเฮ้ยมัน โหแกให้ขึ้นบล็อกดินหน่อยเอ้ยมาขึ้นมาขึ้นมา มามามา โอ้แย่แล้วเออจบแล้ว จบแล้วความฝันโอ้โหแต่ได้ทองมาก็โอเคอยู่ขุดทอง โอ้ยแต่พวกแก รู้หรือเปล่าไอ้เปอร์มันแพ้โล่เพราะโดนโล่ทีต้องโดนขึ้นได้ไงล่ะเออเจ๋ง แหมพวกแกไม่น่าพวกนี้มาเลยนะเนี่ยโอ้โหแต่เจ๋งโอ้โหโอ้ภูเขาทองเลยโอ้โหทองคำอ่าเรื่องความที่เราเป็นคนรวยนะครับผมเราก็ทำการ <laughs> โอเค แครอททองเครื่องแครอททองเลย แครอททองคือไง มันต้องเอ่อทำเป็นโกนักเก็ตอ่ะฟึบ แครอททองทำไงเอ่ย ฮึบแล้วก็อึบนี่ไงเออเนี่ยถ้าแม่ขาว่าเออไม่เข้าใจมาทีนี้อาหารคนรวยเราเรากินแล้วจะอิ่มยาวนานมากขึ้น สุดยอดที่สุดเลยแหมโอ้ยถ้ามีภูเขา creeper ถ้าถ้ามีภูเขาทองเจอ creeper อย่างงี้ก็ไม่เอาน่ากลัวเกิน <laughs> เจออย่างงี้ไม่เอาอ่ะแต่ดีนะเรามีโล่ไม่มีโล่ตายแล้วเลยเออโถ่เอ้ย